แล้วก็ไปปิดตรงนั้น
อืม
ที่ไม่มีแอร์
ใช่
มาเลยมาเลย นี่ดึงมัน วิ่งอุ้มเลย
น่ารักเนาะน่ารัก
โตโตโตดูนี่โตดูนี่
เออ อ่ะมาถึงแล้วเหรอ รถมาแล้วเหรอหรือเดินมาเอง
รถมา
อ๋อ ดูเลยได้ร้านโชว์พร้อม
มันต้องหาจังหวะมันเข้ามาแล้วเสร็จแล้วก็มันเหมือนเนี้ยมันจะงับมันจะงับ
โอ้ยสวยไหมสวยไหม
โชว์ของโชว์ของโชว์ของ อืม
โตโตเนี่ย
โชว์ของพร้อมเอ้ โด เด้อ น่ารักอ่ะ อ๋อ
ไปใส่เหมือนมันอ่ะ ว่าว่ายมาจากไหนนี่มันมีรถ
ตัวอื่นไม่เอาอะไรสักนั้นอ่ะตอนเนี้ย น้องไม่มีตอบโต้เลย ถ้าจะเย็นน่าดู หน้าปิดขี้เกียจพร้อม อืม น่าจะเย็นดีเนาะ หาย อากาศได้
เป็นผู้ชายตัวเล็กที่สุด
อืม
เป็นผู้ชายตัวเล็กที่สุดค่ะ